ท่านยุติธรรมจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลคอเขื่อนในวันนี้ครับ มีความยินดีครับแล้วก็ นิติกรของทางในวันนี้นะครับ เราก็ ขอขอบพระคุณทางองค์การบริหารส่วนได้รับความเป็นธรรมนะครับกับศูนย์นี้
ยังมีแขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่านทีเดียวนะคะ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดฉะเชิงเทราท่านอุทัยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านติดหลักสำคัญอยู่2ประการนะคะ ประการแรกก็คือเรื่อง ดังนั้นเนี่ยทางกระทรวงยุติธรรมก็ได้ให้ทางยุติธรรมจังหวัด
ท่านที่สองนะครับ
สมบูรณ์
ท่านเชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แล้วก็ด้านหลังท่านก็จะเป็น ที่กราบเชิญท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลค่ะท่านรองปลัดมาเปิดไกล่เกลี่ย40นะคะ